สวัสดีครับผมมานพินนะครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม นี้อยู่ที่เมืองฉางชานะครับมณฑลหูหนานนะครับ ประเทศจีน ก็ ให้ดูครับเขาดูแลต้นไม้อย่างดีมากเลยเนี่ย มีถุงอะไรเหมือนกับเป็นสาย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยานะฮะ หรือว่าเป็นอะไร แล้วก็ ไปที่โคนต้นไม้นะครับ ยังกับให้น้ำเกลือนะฮะ เหมือนกับว่าให้น้ำเกลือเลย ให้น้ำเกลือต้นไม้แบบครับเป็น สารอาหารหรืออะไรสักอย่าง นะครับมีป้ายด้วยแล้วก็นี่ครับ นะครับแล้วมีปุ่มควบคุมด้วย นะครับเหมือนสายน้ำเกลือ ควบคุมปริมาณน้ำที่หยดนะฮะ แล้วก็ ตรงต้นเนี่ยมีพันไว้นะครับ พันเชือกไว้มีคนเคยบอกผมว่ากันแมลงนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากันอะไร นะครับ นี่ครับมีทุกต้นเลยนะฮะ นี่ถนน วีต้าเต้านะฮะกลางเมืองเลย แล้วก็ตรงนี้นี่ ครับมีป้าย นะ ที่ถุงก็มีป้ายนะครับ เอ๊ะมีเครื่องหมายพยาบาลหรือว่า มารักษาอาการอะไรสักอย่าง ของต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับสุดยอด เรียกว่าอะไรดีครับถุงน้ำเกลือต้นไม้หรือถุงสารอาหารนะครับไม่แน่ใจมีทุกต้นนะครับ ริมถนนนะครับ เมืองฉางชามณฑล หูหนานประเทศจีนครับก็ เดินทางไปก็เจอเรื่องราวอะไรที่ไม่เหมือนเมืองไทยครับเอามาฝากครับ อากาศเย็นมากครับตอนนี้ ลมแรงแล้วก็หนาวมาก แล้วพบกันใหม่ครับกับ feelthai นะครับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ